เพราะว่าเมื่อวานก็พูดไปหมดแล้วไง
มันลาเยอะแล้วมันให้หยุดไปตั้ง
2 วันแล้วเมื่อวานอ่ะพี่ก็เชื่อนะเว้ยว่าแบบทุกคนแม่งแบบต้องเข้ามาดูอยู่แล้วอะว่าพี่พูดอะไรบ้างอะแต่แม่งก็แบบยังเลือกทำเหมือนเดิมอะแบบนี้มันก็
ดูเหมือนแบบจะเดินห่างๆกัน
หน้าไอ้บอสหรือเปล่า
เอ้าแล้วทำไมมึงเอากูอ่ะมึงเอาไอ้เฮลชาดิมึงมาเล่นกูใหม่อ่ะ
ไอ้โอชาเหมือนพวกลิงจ๋ออ่ะ
มีอะไรก็พูดกันไปแม่เอ้ย
มันไอ้นี่นะ
แม่มีอะไรพูดแม่ก็พูดไปแม่
เที่ยวมันไปถ่ายที่สะพานอะไรไม่รู้
จริงครับพี่อเล็ก
เดินไปเดิน
เออจอร์ดี้ไปไหนวะจอร์ดี้ไปไหนวะ
หนีเที่ยวเพื่อน
จะแม่กูดีกว่า
จอร์ดี้มันไม่ได้เข้านี่
กูจะเข้ากูจะมาเข้าแก๊งไงมันถามว่ามันอยู่ในประเทศไหมแต่วันนี้มันติดในสภา
พรุ่งนี้
น้าคุยกับตู้ ATM รู้เรื่องด้วยเหรอ
ใช่ผมคุยกับแม่ผมครับ
อ๋อโอเคครับ
ใช่พูดคุยกับแม่โอซี
ขาดไปแล้ว
มันเป็นยืนหันหลังแม่หันหน้ามาคุยกัน สุดท้ายแล้วอ่ะ
ตลอดครับแต่กูสั่งไม่ขาด
โนน้อง
ไอ้ฟิล์มอยู่ป่ะไอ้ฟิล์มอ่ะ
ไม่ไอ้เวอร์เทคอยู่ปะ
ฮะ
อยู่
ไอ้ฟิล์มขายเหรอ
อยู่แล้วครับไอ้ฟิล์มอ่ะ
แม่บอกว่า
มาพี่มาละ
มาไม่ทัน
พี่เปาจะคุยนะพี่
ไม่คุยว่ะมันขาดกี่คนครับขาดกี่คนครับวันนี้
ขาด8 คน
ฮะ
8 คนครับ
โอ้ ขาดหรือลาวะ
ก็มีขาดส่วนใหญ่จะเป็นขาดพี่ลานนิดนึง
อ้าวไงคนที่ขาดนี่น่าคนเดิมๆปะ
คนเดิมๆพี่
ก็ควรเปลี่ยนแปลงได้แล้วนะเพราะว่าจะมีคนเก่ากลับมาแล้ว ถ้าพี่จะคุยอ่ะพี่จะคุยกับคนขาดเว้ยเพราะคนอยู่มันไม่ได้ผิดอะไร ถูกป่ะไอ้เกือ
ถูกพี่ถูกครับ
ขาด8ถ้าเมื่อกี้เรามาครบเราก็ชนะนะเมื่อกี้เรายื้อไฟในประเทศได้นานจัดเลยนะ
ได้นานมาก
จริงพี่
นานโคตรนาน แต่ airdrop มันก็เดี๋ยวมันก็แพ้อีกอะ เพราะคนเราขาดเนี่ย เก่งแค่ไหนมันแพ้จำนวนอยู่แล้วอะ คนส่วนมากที่ขาดไปซอฟอีสปอร์ตป่ะเขือหรือไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวพี่สปอร์ตซ้อมหลัง airdrop 3 ทุ่มพี่
อ๋อ
อยู่ที่ตัวทำและก็ทำตัวครับพี่
อะไรนะ
อยู่ที่ตัวทำแล้วก็ทำตัวครับไอ้พวกที่ขาด
พี่ก็คงไม่พูดอะไรกับพวกเราเพราะว่าพวกเราแม่งแบบแม่งมาคนมากัน ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเว้ยเพราะคนมาไม่ผิด ต้องพูดกับคนไม่มา ถ้าขาด8โดยที่ไม่ได้ลาไว้ก็ ถ้าเป็นพวกเดิมๆก็ต้อง ถึงเวลาต้องแยกกัน คนที่อยู่ก็เซ็งไง คนที่มาก็ เซ็งไม่รู้ว่าทำอะไร เฮียไฟไปก็แพ้เปลืองของ จะไม่เกิดว่าไงน้อง
ครับพี่
เพราะว่าเมื่อวานก็พูดไปหมดแล้วไง
มันลาเยอะแล้วมันให้หยุดไปตั้ง
2 วันแล้วเมื่อวานอ่ะพี่ก็เชื่อนะเว้ยว่าแบบทุกคนนั่งแบบต้องเข้ามาดูอยู่แล้วอะว่าพี่พูดอะไรบ้างอะแต่แม่งก็แบบยังเลือกทำเหมือนเดิมอะแบบนี้มันก็แบบไม่โอเคป่าวะ มันไม่ให้เกียรติกันแล้วป่าวะ ต่อให้แบบ เมื่อวานพี่เปาพูดอะไรเหรอไม่รู้เรื่องไม่ใช่ละมึงจะอิง IC เกินไปละเมื่อวานมันก็รู้อยู่ว่าพี่น่าจะพูดอะไรบ้างแต่ว่าแบบ แม่งไม่มาเลยอะ อย่างเงี้ยต้องคุยกันอะ ต้องคุยกับคนที่ขาดครับคนที่มาไม่มีความผิดครับคนที่มาไม่มีความผิดเลย เลยไม่รู้จะพูดยังไง ฝากแก้ที่ส่งให้ขี้แคปไปให้นะอม ที่สั่งงานเด็กไม่มีอะไร แล้ว8คนที่ขายคือใครบ้างอะเผื่อเยอะปะไอเฟกเหรอเฟกโฮปอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เลยพี่ อันไอเฟกลามั้ง
อ่าฮะ
มีหลุย
ไอหลุย
มีพี่สกอต
หลุยสกอต
มี ย่าหวานมีโฮ มีกัปตันมีไฮเฟก
กัปตัน
ไฮเฟกมันกีฬาสีพี่มันเลยสาย
ไฮเฟกไม่ไฮเฟก ย่าหวานนี่โอเครอออก กัปตันกับโฮปโฮปรู้สึกการ์ดจอมีอะไรมีปัญหาหรือเปล่าถ้าพี่จำไม่ผิด
แคสบ่อยอะไม่รู้เป็นอะไร
ไอ้ก๊อตน่าจะทำบ้าน ปัญหา OC กันเยอะว่ะ
เอฟเฟกมาเลยใช่ไหมเอฟเฟกปะ
มาแล้วมาแล้วใช่
เอฟเฟกมาแล้วโอเค กัปตันอ่ะ
ติดคิวมั้งพี่
<coughs> ถ้าด้านนี้ถือว่าขายไม่เยอะนะ ใช่ปะ
5 คนพี่ ขาด5 คน
ย่าหวาน ย่าหวานไม่นับ เหลือ4ไอ้หลุยไม่นับ
ก็หาพี่สกอตเขาหายไปไหนไม่รู้ผมไม่รู้เหมือนกันหายไปนานแล้วพี่สกอต
สกอตทำบ้าน สกอตทำบ้าน OC
อ๋อ
ใช่ คุยยากว่ะไอ้ก๊อตก็เป็นหัวเป็นตัวนำด้วย แล้วตอนนี้ถ้าเรา เอาคนเก่าเข้าแก๊งมีใครเข้าบ้างอะต้องรอคุยกับใครเนี่ย
อ่า เดี๋ยวมีจอร์ดี้อ่ะพี่ที่เข้ามา
อ่าฮะ
สล็อตหนึ่งเพราะว่าตอนแรกที่ออกไปรอดอเดี๋ยวเข้ามา
เออ
แล้วก็เดี๋ยวมี
ไอ้
รีซอร์กับย่าหวานออกอีกสองคนก็สล็อตขาดสองแล้วก็เอาใครเข้า
ใช่ใช่ ก็ไอ้แบ็คไงใช่ปะ
ที่เมื่อวานเป็นแบ็กกับเมบีอะพี่
เออแบ็คกับเมบีเมบีเมบีล่างหลุยมาวันนี้เมบีมาปะ
เมบีตอนนี้ไม่มา
โอเคเพราะมันไม่อยู่ในสล็อตใช่ไหมแล้วเมบีจะเข้าแล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ไอ้วาเลนน่ะสนิทกับเมบีใช่ปะล่ะ
น้องมันบอกผมเมื่อวานครับพี่
มันจะเข้าปะ
ไม่ไอเมบีมันพร้อมแล้วพี่เปา
เออให้มันเข้าเลยให้เมบีมันเข้าพร้อมกับไอ้แบ็คอะ
จูดี้
ไอ้จูดี้อะเออ
ตอนนี้สล็อตมันว่างสามอะพี่ถ้านับ ถ้าเอาย่าหวานกับรีซอร์ออกอะใช่ไหมเพราะว่าสายฟ้าออกไปอะ
เฮียหมัดด้วย
เพราะว่าเฮียหมัดจะไม่เข้า
เฮียหมัดก็ไม่เข้า แล้วสายฟ้า กลับไปแล้ว
ใช่ครับ
เออ ไอ้เมฆอีก
แต่เดี๋ยวต้องให้จอร์ดี้เข้าก่อน เพราะว่าจอร์ดี้ไม่ได้ออกนั่นมันติดธุระเลยให้ออกก่อนเพราะจะมี
อืม
story ครับ
เออเข้าใจก็คือใครพร้อมเข้าก็ใครพร้อมเข้าก็เข้าเลยใครออกก็ออกเลยเพราะว่าวันนี้สภามันปิดนี่ใช่ป่ะ
ใช่ครับต้องพรุ่งนี้พี่
ได้น้อง ก็ถือว่าไม่ขาดขายไม่เยอะนะเออ
ขาดประมาณ5 คนพี่
โอเค รับได้ ไอ้หลุยก๊อตอะไรเงี้ย กัปตันย่าหวาน ก็โอเค ที่เหลือก็คือขาดที่เราออกหมดแล้วไงที่เหลือก็เป็นหา OC ก็รับได้รับได้นะรับได้นะโอเคนะไม่แย่นะวันนี้
ครับพี่
อืม
แล้วจะเล่น airdrop ป่ะพี่
เป็นดิ
โอเค
ไม่เล่นไม่เล่นทำอะไรกันนะยืนเหงาเฮียเหงากันหมดเลย
พี่เปาจะพูดอะไรไหมพี่
เป็นของหรือว่าคือ
ไม่พูดเล่าใครตัวเซ็ตของเราสรุปน้ายังอยู่นะ แต่ว่าอย่างที่บอกแหละว่าน้ายังอยู่ แต่ก็พยายามถ้าแกพูดอะไรผิดใจอะไรกันอ่ะ มันเป็นนิสัยแกว่ะ พวกมึงก็ต้องแบบต้องเข้าใจแกด้วยอย่างเงี้ยเพราะแกทำเพื่อพวกเราแบบค่อนข้างเยอะ แกอาจจะใช้คำพูดไม่ดีบ้าง หลุดบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะให้อภัยกันเพราะว่าแกก็เหมือนเป็นแบบสันหลังของแก๊งทำให้แก๊งทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยทำของทำของทำกงทำเกาะให้พวกเราได้เล่นกันอย่างเงี้ยส่วนตัวพี่เองไม่มีปัญหาหรอกพี่ใช้ของส่วนตัวพี่อยู่แล้วแต่พวกน้องๆอะไรเงี้ยที่ยังไม่มีของเล่นอะไรเงี้ยถ้าน้าออกไปอ่ะมันจะไม่มีมันจะมีปัญหาตรงนี้แน่นอนเพราะว่าพี่เองก็คงแบบไม่ได้ทำในส่วนตรงเนี้ยที่ในส่วนของที่เป็นแบบลักษณะของแบบสันหลังอ่ะหมดงานอะไรเงี้ยมันยากมากเว้ยดังนั้นอ่ะถ้าน้าพูดอะไรหรือตักเตือนอะไรไปอ่ะเขาก็หวังดีกับพวกเราทั้งนั้นแหละ ก็พยายามที่แบบลืมๆไปบ้าง แกล้งแบบมึนๆบ้าง แล้วก็แบบรับปากไปอะไรไปคุยดีๆกับแกทุกอย่างพี่มองว่าน่าจะจบแล้วอะอย่าไปเล่นกับแกมากเว้ยเพราะว่าพี่แกมันก็ไม่รู้ว่าณจังหวะนั้นตอนนั้นอะน้าเขาเล่นกับเราหรือเปล่า ก็ safe safe ไว้ก่อนเพราะอย่างน้อยอะน้าแกก็อายุแบบมากกว่าพี่เปาอะไรอย่างเงี้ยแก่กว่าพี่อีก โอเคเนาะเข้าใจทุกคนเข้าใจนะครับ
ครับ
พี่
ใจเย็นใส่กันที่แก๊งเดียวกันทะเลาะกันไป รับหลังกันไปด่ากันไปด่ากันมามัน ไม่มีความสุขหรอกเอาเวลาไป ถ้าจะด่าไปด่าแก๊งอื่นไปตีแก๊งอื่นดีกว่าอย่าทะเลาะกันเองภายในเลยมันอายเขา อย่าให้มีปัญหาภายในเลยแค่ปัญหาภายนอกเราก็สู้อยู่แล้วเราจะได้ไปคุมลงคุมร้านเล่นยังไง happy อะไรอย่างเงี้ยพยายามสามัคคีกันไว้อะก็จบอะไรยอมได้ยอมอะไรผ่อนได้ผ่อนอะไรเบาได้เบา ติดโล่งติดเล่นอะไรกันก็อย่างเงี้ยมันก็เล่นกันได้แต่ถ้าสมมติพี่เปาพูดก็เงียบอะไรเงี้ยมันก็วางตัวดีก็จบแล้วเว้ย ถ้าทำตัวให้มันดีทุกอย่างมันก็ดีอ่ะ ตามลำดับแค่นั้นแหละ ก็ถือว่าขายไม่เยอะอันนี้รับได้ถือว่าโอเคแต่ถ้าใครเตือนใครอะไรก็ฟังหน่อย อย่าเพิ่งแบบ
ครับพี่
กูไม่ผิดอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งทักขึ้นมาอย่างนี้
เลข104พี่104
เอาตามนี้ รอเล่น airdrop ครับ
ครับใครจะซื้อของขึ้นมาเลย
ไปใช้ของไป
ใช้ของใช้ของ
เต้พารถก่อนลาเต้ลาเต้ ลาเต้พาไปพารถก่อนลาเต้
ฮัลโหลแล้วมันไม่ต้องส่งเงินแจ้งเหรอวะ
ติดอะไร
เดี๋ยวรอนะครับเดี๋ยวรอนะ
รอนะใช่ไหม
ใช่ครับผม
พี่ยกผมเงินหมดอ่ะ
เงินหมดเงินหมดกูมีแต่เงินแก๊ง
พารถหน่อย
กูมีแต่เงินแก๊งอะดิ
แล้วผมขอยืมล้านหนึ่งได้ไหม เดี๋ยวไปซื้อสังกะสี
ไม่แย่ไม่แย่พี่เชนแล้วไม่แย่ไม่แย่
มาตามลูกหนี้กูก่อนเถอะลูกหนี้กูแต่ละโตเนี่ย
ใครไอ้จอยเหรอ
ครับพี่
เอาอะไรน้องเอาอะไรน้องเอาอะไรข้าวเหรอ
พี่ผม
พารถหน่อย
ชวนพี่อาเคไปกินข้าวโอซีพี่
อ๋อ
พี่เปาครับพี่
ไปปะ
ผมยังต้องไปเล่น airdrop อยู่ไหมครับ
อะไรที่ซอ
ก็ คนมันขาดเยอะ ไปเล่นก็ได้นะ มันจะได้เติมเต็มอ่ะ แต่ถ้าวันไหนคนเต็มแล้วก็ไม่จำเป็นแล้ว
ครับแล้วผมต้องไปเซ็ตของไหมครับอันนี้
เซ็ตครับซอข้างบนครับ
บางสิ่งบางอย่างก็คิดเองได้เนี่ย
มึงส่งเงินแก๊งปะล่ะมึงส่งเงินแก๊งมึงก็ไปเซ็ตดิมึงจะถามทำไมเนี่ย
ก็เงินแก๊งมันก็เงินพี่ครับ
เอ้า มึงขึ้นไปเอาของสิ ขึ้นไปเซ็ตของดิ
ครับ
เฮ้ยกูลงไปเอาข้าวก่อนไม่ไหวกูหิวข้าวมาก
เปาจริงครับพี่เปา
สวัสดีครับโลมเหรอ
ใช่ครับพี่ใช่
ครับน้อง
ตำรวจดำ
ฮะ
ตำรวจดำก็เหี้ยอะไรสัตว์
พี่ผมเคยพูดปะ